สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ พี่ชายนะครับช่อง Pai เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ <laughs> สบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้พี่ชายก็จะมาให้เพื่อนๆให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนเดิมนะครับกับงานไม้นะครับ ในห้องน้ำของพี่ชายเนี่ยเดิมก็มันก็เป็นกระจกเป็นหิ้งเล็กๆนะครับแต่ว่าเมื่อมีเศษไม้เหลือนะครับเหลือจากการทำงานอื่นเนี่ยนะครับพี่ชายก็จะเอามาประดิษฐ์แล้วก็ทำ เป็นชั้น รับของนะครับเช่นชั้นวางของตรงมุม ห้องนะครับเดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับ ครับวิธีทำก็พี่ชายก็จะใช้ เศษไม้อัดที่เหลือนะครับเป็นแผ่นยาวนะครับแต่ไม่ได้ฟิกนะครับว่าใครมีแผ่นขนาดไหนก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่ควรไม่ควรจะต่ำกว่าแปดนิ้วสิบแต่ว่ามันมันจะเล็กไปนิดนึงสำหรับการวางของในห้องน้ำหรือตามมุมต่างๆนะครับอันนี้ของพี่ชายมันมีเศษ ไม้เหลืออยู่นะครับขนาดของเศษไม้ก็ ก็จะมีความกว้างนะครับ นี่ ความกว้างก็ ประมาณ ยี่สิบแปดเซนนะครับ ความยาวก็ ความยาวก็ประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรแต่ว่าตัดตัดแล้วก็นะครับวัดแล้วก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดนะครับอ่า ทีนี้ วิธีการ ตัดเนี่ยนะครับอ่าพี่ชายแบ่งเป็น สามช่องนะครับสามช่องนะครับเดี๋ยวพี่ชายใช้ดูนะครับ สามช่องนะครับ อ่า สามช่องเนี่ยมันจะมี พี่ชายจะให้อ่าความสูงมันมากนิดหนึ่งนะครับเช่น เช่นความสูงเนี่ยคือแผ่นแผ่นยาวๆเนี่ยนะครับแผ่นยาวๆเนี่ยพี่ชาย ให้แผ่นยาวๆนี่ นะครับก็ประมาณ ความสูงเนี่ยประมาณ อ่าสามสิบเจ็ดเซนครึ่งนะครับ นะครับสามสิบเจ็ดเซนครึ่งเผื่อไว้ว่าวางแชมพูนะครับหรือวางขวดต่างๆนะครับถ้าหากมันมันมันเตี้ยไปมันก็ไม่สามารถจะวางอะไรได้นะครับวางประเภทครีมพวกกระปุกได้นะครับแต่ว่าถ้าวางเป็นขวดเนี่ยควรจะให้สูงสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วน ส่วนชั้นวางเนี่ยพี่ชาย ให้ อ่าความ กว้างก็ประมาณยี่สิบเจ็ดเซนครึ่งนะครับคูณ ยี่สิบเจ็ดเซนครึ่งนะครับแล้วก็มาจับมาเลื่อยตัดเอาตรงมุมออกนะครับ ใช้จิ๊กซอว์เลื่อย ทั้งสามชั้นนะครับนี่ ทั้งสามชั้นนะครับนี่ อันนี้ชั้นอันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ สามชั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการประกอบนะครับ ครับไม้สำหรับชั้นวางนะครับทั้งสามแผ่นนะครับ อ่าเท่ากันทั้งสามแผ่นนะครับต้องเท่ากันนะครับเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่าเมื่อได้สามแผ่นเท่ากันแล้วทีนี้พี่ชายก็จะมาเอาอ่า ฝาฝาถังสีนะครับฝาถังสีเนี่ยให้แนบสนิทฝั่งนี้ข้างหนึ่งฝั่งนี้ข้างหนึ่งนะครับฝั่งนี้ข้างหนึ่งฝั่งนี้ข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ดินสอนะครับขีดเอาไว้หมายนะครับทั้งสามอันทำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับขีดหมายนะครับ อ่า อันนี้ก็เช่นกันนะครับขีดหมายไว้นะครับ ครับเมื่อ ขีดเป็นเส้นหมายแล้วนะครับ เราก็ใช้จิ๊กซอว์นะครับ อ่าใช้จิ๊กซอว์เนี่ยเลื่อยเลื่อยไปตามตามเส้นมันนะครับเลื่อยไปตามเส้นนะครับเลื่อยไปตามเส้นอ่าทุกอันนะครับเลื่อย งานนี้ใช้จิ๊กซอว์ทั้งหมดนะครับการตัดการอะไรนะครับใช้จิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์ทั้งหมดนะครับ เมื่อได้ครบทุกชิ้นแล้วนะครับเราก็ขัดทำความสะอาดเนื้อไม้ให้สวยงามนะครับนี่เนื้อไม้เดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อไม้ที่เราขัดแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนั้นที่ว่าแตกก็คือรอยรอยเลื่อยนะครับรอยฟันเลื่อยเนี่ยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกันดูนะครับ
การประกอบก็ไม่ยากนะครับ เรียงสลับไปสลับมานะครับมีชั้นรองแล้วก็ผนังชั้นรองแล้วก็ผนังชั้นรองแล้วก็ผนังนะครับ ทากาวแล้วก็ยิงด้วยปืนแม็กนะครับลูกปืนแม็กนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ทาลงชะแลกให้เรียบร้อยนะครับเพราะมันอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมันจะเกิดความชื้นนะครับจะทำให้ขึ้นราได้นะครับ ลงชะแลกให้เรียบร้อยซ้ำแล้วซ้ำอีกสัก สามสี่ รอบนะครับ มันก็จะได้เนื้อไม้ที่ทนทานนะครับ ทีนี้พี่ชายจะบอกว่า ตอนติดนะครับต้องวัดฉากให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างทุกชั้นเนี่ยต้องมีฉากนะครับต้องให้ได้ฉาก ทุกชั้นนะครับเพื่อเวลาเข้ามุมเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันจะไม่บิดเบี้ยวนะครับ อลองดูกันนะครับอันนี้ก็ทาไปทาไปเรื่อยๆนะครับทาหลายๆชั้นนะครับ งานแบบนี้นะครับ พี่ชายจะบอกว่ามันไม่ยากนะครับแต่ว่าเราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันมัน มันทำยังไงนะครับแต่ว่าเวลาเริ่มทำจริงๆนะครับไม่ยากเลยนะครับ ชั้นต่อชั้นชั้นต่อชั้นนะครับ ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ทากาวให้แน่นยิงแม็กนะครับ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยนะครับ ส่วนการเจาะติดกับผนังนะครับเราควรเจาะยึดทุกชั้นที่ติดกับผนังนะครับทุกแผ่นพูดถึงทุกแผ่นที่ติดกับผนังนะครับอย่างน้อยหนึ่งรู ต่อหนึ่งแผ่นที่ติดกับผนังนะครับ ครับเมื่อ ทาสีทาชะแลกจนแห้งแล้วนะครับก็สามารถจะนำเข้าไปติดได้เลยนะครับเจาะรูไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเจาะที่ผนังนะครับ ใช้พุก ใส่ไปในรูแล้วก็ น็อตยึดนะครับยึดให้แน่นนะครับเพราะทุกอย่างมันฉากอยู่แล้วครับห้องก็ได้ฉากชั้นนี้ก็ได้ฉากนะครับมันก็ง่ายแล้วครับมันเห็นไหมครับจะมีส่วนบนสำหรับติดไว้นิดนึงนะครับส่วนบนที่ดอกไม้อยู่นะครับก็จะมีหนึ่งรูนะครับด้านขวาที่เป็น ผนังรับเนี่ยก็หนึ่งรูนะครับและด้านล่างที่เป็นผนังรับนี่ก็หนึ่งรูแล้วก็ด้านด้านล่างสุดนะครับด้านล่างสุดก็เจาะไว้หนึ่งรูคือแผ่นไหนที่ติดกับผนังนะครับเจาะรูยึดไว้หนึ่งรูนะครับ โอเคนะครับพี่ชายต้องขออนุญาตลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ